เริ่มแล้วค่ะสำหรับแฟนมีตที่จาการ์ตา บอกเลยว่าบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักแฟนคลับมารอกันตั้งแต่เช้าๆเรียกได้ว่าทุกคนตื่นเต้นมากๆ คลิปนี้แอดจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศของคนที่อยู่ด้านในนะคะ เพื่อนๆแฟนคลับบางส่วน และก็จะพาทุกคนไปชม performance ของน้องๆบนเวที ภาพที่เปิดเผยออกมาได้เห็นน้องชิกิต้าวันนี้เปียผมมาสุดน่ารักเด็กๆค่ะ ก็เริ่มทำการแสดง ซึ่ง performance นี้นะคะก็จะเป็นเพลง SHEESH บอกเลยว่าไฟลุกมากแม่ มีคลิปของน้องอาฮยอนกำลัง high note สูงปรี๊ดเลย ด้วยการที่ทำผมสีแดงมาเรียกได้ว่าแซ่บเผ็ดมากค่ะวันนี้ นี่คือ performance นะคะในช่วงของเพลง SHEESH เด็กๆก็คือมืออาชีพกันขั้นสุดเลยแหละค่ะ บนเวทีต้องยกให้เขาเลย โดยตอนอยู่บนเวทีก็จะมีกิจกรรมเม้ามอยกับแฟนคลับ และก็เด็กๆก็มีการทักทายสวัสดีแนะนำตัวนะ จังหวะนี้ได้เห็นคลิปของน้องแพรนะคะ โอ้โห น้องแพรสวยมากสวยตะโกนเลยค่ะ จริตในการจับลอนผมก็คือนางงามท่านหนึ่งมาก
Ini foto diambil pada saat uh, syuting Knowing Brothers katanya. Oke, 너무 귀여워요. Ini foto di
จังหวะนี้ค่ะน้องชิกิต้ามีการเล่นกับแฟนคลับด้วย เป่ายิงฉุบแล้วหนึ่ง ส่วน part ต่อมาก็จะเป็นเพลง Like That จริตของน้องแพรก็คือที่สุด เพลง Like That เด็กๆก็คือแซ่บมากๆ น้องชิกิต้าจังหวะ Like That สะบัดสะโพก อืมเลิศสุดๆค่ะน้อง Like That วันนี้คือดีมากค่ะ น้องๆเบม่อน เดี๋ยว part ต่อไปจะนำมาเม้ามอยต่อนะ